English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีค่ะ
Hello. What do you got here? Uh, what is this right here? That looks pretty good.
Papaya ป๊อกป๊อก
อุ้ย
Papaya pok pok. Okay.
อืม Alex
I think I'll have that.
no ส้มตำนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า papaya salad papaya salad หรือคุณผู้ชมจะเรียกทับศัพท์ว่าส้มตำเลยก็ได้ เพราะว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็รู้จักคำนี้คำว่าส้มตำค่ะ
Som tam.
อื
Uh.
ม
<laughs>
well done
Okay.
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะถามเขานะคะว่า คุณอยากจะลองชิมอาหารจานนี้ไหม Would you like to try it? Would you like to try it? คุณอยากจะลองชิมไหม ขอขอบคุณ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้านแซ่บแน่ แล้วก็เสื้อผ้าสวย ๆ จาก Surreal Objects ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ